ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปอยค่ะ
แต่พี่เลี้ยงนี่ผ่านเลยนะพี่เลี้ยงนี่ผ่านเลย
พี่เลี้ยงผ่านพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงให้ผ่านได้เลยนะคะ
ไม่แต่น้องยังไม่ทำอะไรเลยอะ
พี่ลูกเกดว่าไงคะพี่ลูกเกด
คือยังไม่ให้ผ่านนะคะ เพราะน้องน้องมาเล่นๆกันเหรอคะ
น้องมาเล่นๆเหรอลูก
จริงนะคะที่นี่ที่ต้องเอาจริงอย่างเดียวค่ะ อยู่ทันตะต้องสตรองค่ะ
ค่ะพี่เบนซ์ค่ะพี่เบนซ์พี่เบนซ์ว่าไงคะ
เคยสอนงานน้องบ้างไหมคะ ที่หน่วยไอทีนี้ไม่เคยสอนงานน้องกันเลยเหรอคะ ไม่น่าละถึงไม่เคยเห็นหน้าน้องเลย ไม่เคยได้รู้จักเลย ขออีกรอบหนึ่งนะคะ
ข้างหลังมาช่วยกันหน่อยอ่ะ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 
ค่ะเบนเข้าใจค่ะ คนเรามันมีขีดจำกัด ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเบนเข้าใจก็อยู่ไอทีต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เบนให้ผ่านค่ะ
เบนให้ผ่านค่ะ พี่อ๊อฟค่ะพี่อ๊อฟ
คือเขาไม่ค่อยถนัดไง
อ่าฮะ
อ่าคือเขาไม่ค่อยถนัดพอดียุคนี้มันเป็นยุคที่แบบใช้
นี่
touch screen ด้วยแล้วให้เขามากดคีย์บอร์ดอยู่ก็ต้องถูถูๆไง
อ่า อาจารย์คะถ้างั้นต้องโทษพี่เลี้ยงไหมคะ พี่เลี้ยงจะไปนำเสนอคีย์บอร์ด
อ่ะเพราะเพราะว่าเพราะเล่นของไม่ถนัดก็เลยไม่ค่อยถนัดไงอันนี้ก็ให้ผ่านไปก่อน
ผ่านด้วยนะคะ
ค่ะพี่ลูกเกดค่ะ
จริงๆ น่าจะให้พี่ออฟไปนำนะคะ คือพี่ออฟที่เชี่ยวชาญมากว่าต้อง touch screen
อ่ะใช่ค่ะ
น้องหนึ่งนี่ยังเชยค่ะ
อ่ะใช่ขออนุญาตเปลี่ยนพี่เลี้ยงค่ะ พี่อ๊อฟเชิญค่ะ
ก็ก็ต้องให้ผ่านนะคะ เพราะพี่ออฟออกตัวมากขนาดนี้
อ่ะ สามผ่านเช่นกันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ คิดว่าไอทีของเราเป็นยังไงตบมือดัง ๆ เลยค่ะ